ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ณ ที่ ประตูมิติแห่งกาลเวลา วันที่ 21 มีนาคม 2567 เวลาขณะนี้ พระอาทิตย์กำลัง จะลาลับฟ้าอัสดงไปแล้ว 17:25 นาทีครับ แสงตะวันฉาย ได้สาดส่องเข้ามาที่ประตูมิติแห่งกาลเวลา หากแม้นว่าไม่มี เทือกเขาภูผาด่างบังไว้ หากแม้นว่าไม่มีต้นไม้และพืชพันธุ์ไม้อยู่ในป่าบังไว้ แสงตะวันจะลอดช่องประตู มิติแห่งกาลเวลา ได้อย่าง สวยงามเลย เมื่อสักครู่นี้ตอนที่แสงตะวันกำลัง มากมายอยู่ ได้ถ่ายภาพไว้ปรากฏว่า แสงอาทิตย์ลอดเข้ามาจนถึงหลวงพ่อพิลม ทำให้เราเห็นแสงนั้นทาบไปตามกำแพง ผนังหิน แล้วก็ค่อยๆเยื้องเข้ามาตรงกันกับ ช่วงของเส้น อีควินอกซ์ ซึ่งเส้นนี้แหละเป็นเส้นที่บอก กลางวันกับกลางคืนยาวเท่ากัน ทิวาราตรีเสมอภาค ท่านผู้ชมครับ ความอัศจรรย์ของ ประตูมิติแห่งกาลเวลานี้ ไม่อาจจะบอกความรู้สึกของพวกเราที่อยู่ที่นี่ได้ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อที่กำลังนั่ง รับพลัง นั่งบำเพ็ญภาวนาหาความสงบของจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ม็อก ที่ได้มาเป็นสักขีพยานคนเดียว ของหมู่บ้าน และ ทุกท่านที่กำลังชมคลิปนี้ ขออธิษฐานจิตด้วยบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอรหันตาเจ้าทุกพระองค์ในพระนิพพาน ตลอดถึงเทวาอารักษ์เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพสากลจักรวาล ขอให้บุญบารมี ของทุกท่านทุกพระองค์ ดลบันดาล ให้ทุกท่าน จงพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย เคราะห์กรรมใดๆจงลาลับหายไปพร้อมกับพระอาทิตย์ที่จะอัสดงลงณขณะนี้ ขอทุกโศกโรคภัยเคราะห์กรรมศัตรูหมู่มารเคราะห์เข็ญเวรภัย ทุกอย่างที่ไม่ดีในวิถีชีวิตขณะนี้จงมาลายหายสิ้นไป ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ประสบแต่ความโชคดี ขอให้ทุกท่าน จงเจริญในหน้าที่การงาน ค้าขายก็จงร่ำรวย มีเงินมีทองสุขกายใจโรคภัยไข้เจ็บจงหายสิ้นไปณกาลบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด